โอเคพี่มาตอนนี้ก็พี่มาเอาอีกคันมาแล้วผมมาถึงแล้ว ตามมาด้วยบอบิวดำน้อยนี่ติดตามแล้วคันนี้ ไปซอยข้างในเลยพี่ ซอยข้างในเลยเดี๋ยวครับไปเลยไปเดี๋ยว นี่ครับบอบิวดำน้อยครับ ครับดีครับผม เห็นในเฟซอยู่คันนี้เดี๋ยวเป็นเพื่อนเดี๋ยวรับไปเดี๋ยว ครับผม มา เนี่ยลั่นมาแต่ไกลคันนี้ <laughs> มันลั่นขนาดนั้นเลยเหรอคันนี้ฮะมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงเลย
115เว้ย นี่นะ ใช่พี่บิวไหม อ๋อเห็นในเฟซอยู่ บอบิวดำน้อยนี่ไง
นี่แหละโมบิลดำน้อย
<laughs> นี่บอบิวไออันนี้พี่กว่าเหรอ อ๋อพี่สาวครับ ไปในซอยนู้นเลยพี่บิว
นะ เข้าร้านมันก็เข้าเรื่องนี้เลย
เออนั่นเข้าไปแล้ว
กูไม่มา
นี่
ที่จอดอยู่ตรงนี้
อันนี้88แรงม้าครับผม NKR อ๋อคันที่ไปตุกไอตอไม้นี่หว่าเมื่อวานเห็นวิ่งเส้นนี้อยู่นะ
ที่วิ่งหัวตอน
ใช่ใช่ใช่นี่ไง ไป งานตอดินวันนี้ เอาล้อมาร่วมด้วยนะ เนี่ย NKR 88แรงม้าคันนี้ เนี่ยมี6ล้อมาร่วมด้วยครับคันนี้ น้องดารินนะครับ เนี่ยลูกป๋องจากทีมงานลูกป๋องก็มาครับผม รำไปเรื่อยปื้อ ส่วนของพี่ไม้ก็แรงไม่เบาครับบอกตัวไปอย่างรถไถเดินตามเลยเมื่อกี้ เนี่ย แต่จอยก่อนนะครับน่าจะรออะไรสักอย่างแหละ เนี่ย นี่พี่สาวของพี่ไม้ครับ ขับหกล้อด้วยนะครับ2 คันเลย สุดยอดครับ สวัสดีครับผม
ครับ
สุดยอดจริงครับพี่กับน้องเจอกัน
อะไรแน่นอน กูอ่ะ
เอาบันไล ออกตัวลั่นเนาะพี่ไม้เมื่อกี้ คันนี้ลั่นดีอะ
แน่นอน
มันไอเขาเรียกไอรถไถเดินตามอะ
แบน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 เลยอ่ะ
เหมือนรถไถเดินตามเลยอะรถไถแปดสูบอะ ไอแคนเตอร์มันแรงอย่างนั้นเลยเหรอ ปื๊ดไป แล้วใครจะลงเทรลเลอร์ทีนี้
เดี๋ยวรอนายหัวรถมาดู
อ๋อรอมา บันไลแน่นอนครับจะต้องรอติดตามหน้างานต่อไปคลิปนี้ หัวเราะนะครับสาวพี่สาวพี่หัวเราะอะไรวะ เอา อารมณ์ดีแหละวันนี้ได้ทำงาน ธรรมดาเลยพี่ไหม
ไม่อยากมาเครียดเลยแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ นี่ คันนี้88แรงม้าครับคันนี้ U40
เข้าไปนู่นหรือยังที่คันขาวยัง
ไปแล้วไปแล้วนวดเรือเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ทำอะไรอยู่
เห็นเอาไอ้ตัวดันนั้นอยู่ดันพวกหญ้าอะไรอยู่ เนี่ยคุณขับแบ็คโฮมาแล้วผม อ๋อพี่ที่ขับเจ้าแคนเตอร์นี่ครับ นี่ลุยงานสวัสดีครับ โอ้วันนี้ครับเองเหรอ อ๋อวันนี้ไอ้กดเลยครับมังนอกรอ <laughs> เปลี่ยนอาชีพแล้วไปลงเทเลอร์ พี่กับน้องเจอกันแล้ว <laughs> ลุยงานต่อดีแน่นะวันนี้ ครับ ไปลง เอาใครพี่ใครน้องกว่าดูเอาความสูงก็ดูเอง ยืนคุมเชิงนั่นน่ะ เอาเดี๋ยวพี่ก็จะลงเทรลเลอร์แล้วครับ ต้องเบรกไหมเนี่ย เอาอยู่40ลงครับผม
อย่าลูกโอกนะ
คันนี้นี่ไม่ใช่ล้อไม่ล้อตะขาบเลยอันนี้ล้อยางอย่างเดียว <coughs> เอาลงได้เว้ยว่านั่น ไม่มีคนคุมเบรกซะด้วยนี่
ไม่ดีเก
ถ้ารถไปข้างหน้านี่ก็ฮาเลยนะพี่ไม้
ระดับเซียน
เดี๋ยวระดับเซียน <laughs> พี่ไม้บอกระดับเซียน <laughs> ไม่ต้องให้คนอยู่คุมแล้วเนี่ยให้รถไปเองเลยนี่ เนี่ยครับลงได้ครับแม่ ธรรมดาสักที่ไหนล่ะ <laughs> คนขับแมคโครไม่เสียวเลยครับ <laughs> ลงได้เลย นี่ถ้าผมขับแมคโครผมกลัวเลยนะผมไม่กล้าลงเลยครับรถไหลแบบเนี้ย โอเค ไปแล้วก็ ไปเหยียบเบรกก่อน
ได้นะ
ไปลุยงานครับ เอา ถอยมา เว้ย มันลั่นขนาดนั้นเลยเหรอ เอาดิเอาดิเอาใหม่ดิ โอ้ดู โอ้ดูเสียง โอ้โคตรลั่นนะทุกคนแม่น่า เฮ้ยเสียงได้ว่ะคันนี้ เอามาดู88กันคันนี้เดี๋ยวจะเข้าซอยไปแล้วนะผม
ไปนู่นทีนี้
ไปทีนี้ไปดู โอเคเราตามไปดูงานตอนดินกันเลยครับสำหรับ ทีมงานของพี่ไม้ครับนี่ Isuzu NKR ขับโดยสาวบิวด้วยนะครับ อันนี้พี่สาวของพี่ไม้นะครับพี่ไม้ขับคันแคนเตอร์เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเร็วๆเข้าซอยไปเลยผมตามเลย ไป ตามไป ตามไป อย่าไปดูหน้างานทีเดียวเลยครับ โอเคแล้วผมก็มาถึงละ เดี๋ยวจะไปดูกันนะ ตามตัวไปด้วยสาวบิว6ล้อซิ่งนะครับ นู่นครับบ๊อบแคทอยู่ข้างในนู่นครับ แล้วก็ตามมาลุยงานตอนดินต่อแล้ว มาครับคูโบต้า กับอีซู NKR 88แรงมาครับ ตามตูดไปเลย เนี่ยล้อยางไม่เป็นรอยแล้วนี่ข้อดีของแมคโครล้อยางครับนี่ ไม่ล้อตะขาบนี่ดีเลยไม่มีรอยเลยนี่ เนี่ยลงซอยตรงนี้เนี่ยโหชันมากเลย ป่า ทางลงจะเสียวหน่อยครับ ชันมากทางลง เนี่ยครับทางลงก็ชันครับ แต่ว่างั้น ปึ๊บ เอาไป โอ้ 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 ดูครับดูชัน เนี่ยต้องใช้บุ้งกี่ช่วยนะครับ โอ้โหว้าลงไปแล้วไป ทางลงโคตรชันนะดูดิ มาเลยพี่บิว หกล้อลงไม่ได้แน่นอนครับกันชนผมว่าไปแน่นอนครับถ้าขืนลงไปเนี่ยผมว่า เราอย่าเสี่ยงดีกว่า กระบะก็ออกด้วย ออกหมดเลยครับตอนนี้ แสดงว่าไปทางลัดแล้วนี่ ลงไม่ได้แล้วกันชนเนี่ย เกียร์ อ๋อตัดสินใจไปลงทางนู้นนะผมแล้วก็เบี่ยงมานี่ผมรู้แล้วน่าจะใช่ครับผม ตอนนี้พี่บิวเอาหกล้อไป เลี้ยวฝั่งนู้นนะครับ เลี้ยวลัดทางสวนปาล์มเลย เฮ้ยจะปาได้ไหมเนี่ย ดูดิ นั่นไงผมว่าแล้ว เฮ้ยไปได้เหรอ อ๋อลัดทางนี้ครับ เฮ้ย ใจได้เว้ยลัดทางสวนปาล์มแล้วเพราะว่าไม่มีทางลงครับ เอามาได้มาได้เว้ย นี่ แม่แน่นอนจริงๆนี่ธรรมดาที่ไหนเล่า เลยตัดสินใจลัดทางนู้นเลย ออกทางนู้นเลย เฮ้ย โอ้สุดยอด <laughs> แม่ นี่แค่88แรงนะไม่ใช่115นะ เอา โอ้โหควันดำเลย แม่ตีนหนักจริงๆเลยแต่ละคน เอ้ยไป ไปตรงเลยพี่บิวตรง เดี๋ยวเราดูตอนอีกคลิปนะครับผมว่าหน้างานจะโหดแค่ไหนผมจะตัดเป็นอีกคลิปนึงครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปอีกหนึ่งคลิปครับผม